นี่ก็อบต ครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะพานครับ <laughs> นำรถ ครับมาพ่นน้ำครับดับไอร้อนให้กับสาธุชนพุทธบริษัทนะครับนี่ ครับนวดครับ ในบรรณศาลาก็แน่นขนาดครับข้างไปด้วย ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทนะครับนี่ครับ ครับ ครับเป็นวันที่ สิ้น สุดกำหนดการของ วัดปากป่านะครับก็ จบลง เพียงแค่นี้นะครับ เป็นประเพณีสงกรานต์ครับกำหนด เริ่มต้นเริ่มต้นมาแต่วันที่ สิบสาม เมษายน หกแปด ก็มาสิ้นสุดเอา สิบเจ็ด เมษายน หกแปด ของภาคบ่ายวันนี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ตั้งแต่อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโสปริโยสานกัลยาณังเบื้องต้นท่ามกลางได้ที่สุดก็จบลงด้วยความสวยสดหมดจดงดงามครับ ครับ ครับก็อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านทุกคนครับสาธุ